กีฬาเภสัชครับ
มาจากไหนจังหวัดไหน
มาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์ นี่มันเดินทางไกลแล้ว
ครับผมประมาณ500 กิโลครับ
เออ
ถวายปัจจัยร่วมบุญทุกอย่าง
เงินก็ใส่ในถุง
ครับผมครับผม500 บาทครับ
แล้วรู้จักวัดนี้ได้ยังไง
ก็ทราบจาก อินเทอร์เน็ตครับ YouTube อะไรครับ ครับ ปีที่แล้ว2 ปีแล้วก็มาไม่ถูกครับตั้งใจจะมาแต่ปีแล้ววนเข้าไปในเมืองหนองบัวลำภูเอ๊ะวนหาไม่เจอ
มาไม่ถูก อ่า อ่า
คราวนี้ก็เลยลอง search ดูแชทไปบอกว่าอยู่หลังวัดถ้ำกองเพล
ใช่
ก็เลยตั้งใจว่าโอ๊ยมันจะผ่านอยู่แล้วก็เลยแวะเข้ามาครับ
จะตะเวนอยู่
เพราะว่าถ้ำกองเพลมาบ่อยตั้งแต่สมัยหลวงปู่บุญเพ็งครับ
หลวงปู่บุญเพ็งได้มาอยู่
ครับครับมาอยู่บ่อยครับ
มา ตั้งแต่ปี3กว่านะคะมา
สามสาม
35 36อะครับ
สามห้าสาม
แล้วก็ พอปี5กว่าก็มาทุกปีอะค่ะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปนอนที่อุดรพรุ่งเช้าก็จะใส่บาตรหลวงปู่จำเนียรครับ
อ๋อหลวงปู่จำเนียร
ครับ
วัดคำสาย
หลังจากใส่บาตรแล้วก็ถวายวัตถุทานนี้แล้วก็จะไปกราบหลวงปู่เชอรี่ที่วัดป่าบ้านตาต่อครับ
อ๋อหลวงปู่เชอรี่
ครับผม หาโอกาสไปกราบปีแล้วก็ไม่ได้เข้าไปท่านไม่สบายครับ
อ่า ใช่ปีไก่ก็ไม่
ปีแล้วเมื่อ2 ปีแล้วไม่สบายครับ
แต่ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้ก็สบายดีนะ
ครับสบายดีเห็นบอกให้เข้ากราบได้บ้างครับ
โอเค
ครับงั้นผมขอกราบลาหลวงพ่อเลยครับไม่รบกวนเวลาครับ
ได้ ได้นะ
ครับ
รับพรก่อนนะ
ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทธัมมะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง
กราบลาครับ
อายุเท่าไหร่
60ครับ
60โอ้ก็ถึงเกษียณ
ปี
ปีนี้
แล้วนะปีนี้
นี้ครับอี
ปีนี้ค่ะอีก2 เดือนเนี่ย
กเดือนกว่าๆเกษียณแล้วครับ
อีก 2 เดือน
ครับ
<laughs> อีกเดือนกว่า
แล้วจะบวชเป็นพระไหม
เคยคิดครับหลวงพ่อเคยคิดแต่ว่าดูแล้วจะ
โอ้ เคยคิด
เขาเคย
ผมก็มาภาวนาเดียวนะ
ก็
เป็นพระเขาแล้วก่อนนะ
ครับ
แล้วดูจะเป็นยังไง
ก็สวดมนต์กับภาวนาอยู่ที่บ้าน
โอเคโอเค
ครับอยากมาบ้างครับมีโอกาสครับกราบลาครับ
อืม